ภูมิ กลับเหอะปะ แม่แล้วถ้าตั้งชื่อรายการใหม่ให้รายการหนูอะแบบขี้สงสัยแบบกลับชาตินะไม่ให้แม่ตั้งให้หน่อยสิว่าชื่อรายการอะไรดีเจนนี่ภูมิไปทำกิจกรรมกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูเลยวะ
ชื่อรายการดูอะไรวะ
ดูเพื่อ
ดูเพื่อรายการดูเพื่อ แมวแซม
สเวต
ตะละอ๋อ
สเวตเฉยๆ
สเวตรู้จักแต่แซมสมิธอะ
ไม่แซมยุรนันท์
โอ้โห
แมวโกนจ้า
ฮะแมวโกนจาคืออะไรอะ
วันนี้โกนจ้า
อ๋อ
ไม่มีขนแล้วจ้า
โกนมาแล้วจ้าแมว
ยืนมองไม่เลิกเลยอะ
สวย
ยืนมองความสวยหนูเหรอแม่
สวยนะ
อยากสวยแบบหนูไหม
อายุเยอะแล้วแม่
ไม่แม่มีคำว่าไม่ออกมาเมื่อกี้
เน่มีภูมิกลับมาอีกแล้วครับท่าน
อยู่ที่อำเภอ
อัมพวา
ไม่อำเภอมันเป็นอำเภอขี้สงสัย
ทำไมอ่ะ
อำเภออัมพวา
ไม่อำเภออัมพวา
<laughs> สงสัยกว่า
สงสัยกว่า
แล้วคือบรรยากาศอ่ะโคตรอัมพวาโคตรแบบ
ไง
แบบ อัมพวาก็คืออัมพวาของจริงอ่ะคือแบบ
สุดๆแต่ว่าเมื่อกี้พี่ๆเขาคุยกันในบ้านแล้วไม่เห็นมีทีมงานเลย
<laughs> มากันสองคนเองไม่เห็นมีทีมงานมาเลยไม่มี
ก็ไม่มีก็ถ่ายกันอย่างนี้มา 20-30 EP ก็เท่านี้แหละ
ไปมาอัมพวามาทำอะไรกันวันนี้เราจะกลับชาติไปเกิดเฮ้ย
ไม่ขาด
พบชาติทางกันแต่เราไม่ได้เหรอ พอบุพเพสัน
ไม่
ดาน
อารวาส
บุพเพอารวาสเหรอไปเร็วกับชาติอะไรอะไรคือกับชาติไปดูกันจ้า สวัสดีค่ะ คนสวยมาอีกแล้วเหรอคะหนูมาตอนไหนคะ
มาชุด3 คนอ่ะ
ตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นเป็นกระเทยแต่ตอนนี้หนูเป็นผู้หญิงแล้ว เป็นผู้หญิงแล้ว
เที่ยวนี้สวยกว่าคราวที่แล้ว
ใช่ไหมครับป้า
ป้าก็เลยว่าใช่เปล่าไม่แน่ใจ
ใช่หรือเปล่าแต่ตอนนี้หนูเป็นเหมือนผู้หญิงหรือเหมือนกระเทยคะ
ผู้หญิง
เหมือนผู้หญิงอะไรนะแม่
เหมือนผู้หญิงมากกว่าปอมแปม
แม่ปอมแปมเขาส่งผู้ชายนะแม่นะ
เมา
ส่งอะไรนะ
เมา
ส่งเมา
ยืนมองไม่เลิกเลยอ่ะ
สวย
ยืนมองความสวยหนูเหรอแม่
สวยนะสวย
อยากสวยแบบหนูไหม
อายุเยอะแล้วแม่
ไม่แม่มีคำว่าไม่ออกมาเมื่อกี้
แกที่ไหนเนี่ย
มิสแกรนด์ที่ไหนหนูควรเป็นมิสแกรนด์จังหวัดไหนดีแม่
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีเพราะว่าหอยใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ไข่แดงหอยใหญ่ไข่แดง
ไข่ไม่แดงนะแม่นะ
อันนี้ไข่แดงปัจจุบันหอยใหญ่
สนุกแล้วสนุกแล้วแม่มาโอเคเดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวดูกันแม่อันนี้คืออะไรก่อนตรงเนี้ย
มันไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยแม่จะสับเลย
ตอนนี้
จะเป็นพวกผลไม้กับชาติ
ผลไม้กับชาติคืออะไรแม่
นี่แหละคือตั้งชื่อให้สงสัยอันนี้ก็คือว่าชื่อเดิมอะชื่อพรหมไพรแต่ถามว่าพรหมไพรมันก็คือโบราณเกินทีนี้เราก็ต้องเข้ากับยุคเข้าสมัย
ก็เลย
ให้ ชื่อว่ากลับชาติ
กลับชาติมันเข้าสมัยแล้วเหรอแม่
เข้าสมัยแล้วมันเป็นสมัยที่ขี้สงสัย
สมัยอ๋อสมัยที่ขี้สงสัย
อะไรวะอะไรเงี้ยแต่พูดว่าแช่อิ่มมันก็จะนึกถึงแช่อิ่มทั่วๆไปพอเราพูดว่ากลับชาติปุ๊บ
ก็
มันคืออะไรต้องเข้ามาดู
แม่ละถ้าทั้งชื่อรายการใหม่ให้รายการหนูอะแบบขี้สงสัยแบบกลับชาตินะไม่ให้แม่ตั้งให้หน่อยสิว่าชื่อรายการอะไรเจนนี่ภูมิไปทำกิจกรรมกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูเลยวะ
ชื่อรายการดูอะไรวะ
ดูเพื่อ
ดูเพื่อรายการดูเพื่อ
ไอ้คำว่ากลับชาติเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปอย่างอันเนี้ยอย่างเป็นพวกบอระเพ็ด
อุ้ยนี่คือบอระเพ็ด
มะระมะละกอแล้วก็
มะระ
ต้มหมูถามว่าพวกนี้รสชาติยังไง
ขม
ขม
อันนี้พริกนี่คือรสชาติอะไร
จริงมันหวานนะแม่อันเนี้ยจริง
อย่างที่ถึงว่า
อ๋อมันรสชาติไม่อร่อยไม่ดีอ่ะเผ็ด
ใช่มะระคืออะไร
แม่คือการละครสุดๆบังคับให้คุณพูดว่าเผ็ดด้วย
แล้วสรุปแล้วมันกลับมาเป็นหวานหมดมันถึงได้เป็นที่มาว่ากลับชาติ
อ๋อ งั้นแสดงว่าหนูเมื่อก่อนที่แบบหน้าแบบหน้าเละหน้าเหี้ยอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้สวยแล้วก็คือกลับชาติเรียกว่ากลับชาติกระเทยกลับชาติ
กระเทยก็ทำหน้าเอง
ก็ถูกนะก็ถูกนะก็ถูกนะ
ไม่เมื่อก่อนเขาก็สวยก็สวยไปอีกแบบ
ไม่สวยแม่จบเลยแม่แป๊บนึงนะแต่มันใช้เวลาเดือนนึงเลยเหรอในการทำ
เดือนนึง
โอ้แล้วต้องมาลอกทีละเส้นอย่างเงี้ยเหรอแม่
ใช่เลย
อันนี้ชิมได้
คนละครึ่ง
อร่อย
ทานนะ
มันเหมือนแช่อิ่มเชื่อมๆอ่ะแม่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะจ๊ะ
อันนี้เราทำเป็นมะละกอแช่อิ่มก่อน
ใช้เวลาเร็วสุดใช่ไหมคะ
เร็วที่สุด
เหมือนกัน
5-7 วัน
นั่นคือน้ำปูนใสเหรอ
น้ำปูนใสบางคนถามว่าทำไมต้องแช่ทั้งคืนเพราะมึงกว่าจะหั่นเสร็จก็คงต้องแช่ทั้งคืน
นี่เสร็จแล้วนี่
โอ๊ยทำไมสวยอ่ะ
ดูหน้าคนทำ
อ้าว
ก็ให้ทำให้ดีไงจะได้ดีตามหน้า
ได้ไหมแม่
ไม่บางทีบางคนมาดูงานทำไปพูดไปว่าจะได้กินไหมเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย
อันนี้หมายถึงใครหมายถึงหนูปะเนี่ย ใช่ไหม
คนมาดูงานเนี่ย ถ้าเราทานประเภทแช่อิ่มแบบนี้แล้วเราเบื่อเราเอาไปต่อยอดต่ออีก
ต่อยอดทำอะไรอีก
เอาไป นี่ไปตากแห้งให้มันหมาดๆแล้วมาคลุกพริกกระเทียม
อ๋อก็ได้อีก
ก็ทำเป็นหยี
ทำเป็น
หยี
รักเสียงอันนี้รักเสียงยาวๆหยี
หยีอ๋อแม่ต่อไปคือสุดท้ายแล้วนะคะก็คือลอกไส้บอระเพ็ด
ปกติในบอระเพ็ดเราก็ไม่คิดเนาะมันจะมาทำเป็นของกิน
แต่เมื่อก่อนน่ะโดนครูทำโทษด้วยการให้อมบอระเพ็ดอะแบบ
พูดมาก
หมายถึง
หมายถึงครูเหรอแม่
เธอ
เสร็จแล้วเอาจริงๆมันยากทุกขั้นตอนมันเหมือนง่ายแต่ยาก มาเรียนทำว่าวต่อคุณแม่บ้าน
ผลไม้กับชาติ
ผลไม้กับชาติบอกว่าให้ภูมิไปชักว่าวหน้าโรงเรียน
ตำรวจจะจับไหมครับพ่อ
ไม่จับอ่ะ
เหรอ
คนละชักว่าว
ว่าวที่คุณลุงจะสอนหนูคือว่าวอะไรคะคุณลุงขา
ปักเป้าจ้ะ
ปักเป้า
ปักเป้านี่คือโครงที่คุณพ่อขึ้นไว้แล้ว
เนี่ยกาว
เอากาวทาตรงโครงตรงกลางมันหนูเริ่มทำไปพร้อมคุณพ่อเลยได้ไหม
ได้
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นโครงสีสุภาพ
ก็จะเพราะ
ก็
จะเป็นว่าวที่ไพเราะเพราะพิงใช่ไหม อุ้ยสีแดงอ่ะ
เอา
หนูขอบคุณ
ก็ได้
เอา โอ๊ยอันนี้มันคือกาวอะไรคะ
กาวลาเทค
เป็นกาวสมัยก่อนเป็นกาวลาเทค
ถ้าลาสมัยนี้
เป็นกาวลาผับ
ละโอ้โห
ลาเทค
ละ
คุณพ่อเขาทาไม่มีกาวแบบขาวๆท่วมเลยนะหนูทาท่วมสุดๆค่ะ
กลัวไม่ติดค่ะมือเลอะทำไมไม่ใช่หรออีกระเทยมันเรื่องมากเลยนะ แม่มือเลอะไม่พอเลอะตรงนี้ไปหมดเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
เช็ดมือก่อน
เช็ดมือก่อนเพื่อ
ไม่เช็ดว่าวก่อน
คือพ่อไม่ได้เอามาให้ฉันเช็ดมือด้วยทีนี้พ่อให้เช็ดตรงนี้พ่อมีปาดกาวออกอีก
บอกแล้วเห็นไหม
กาวมันแฉะ
มันแฉะ
ลงไปน้อย
ลงไปหน่อยแล้วอ้าวแล้วก็กด
ไปน่าให้จับงายท้อง
ได้เลย
ว่าวจับว่าวแล้วทำ
ตัดเองมา
ตัดเองเปล่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูข้างหนึ่ง
อุ้ยวิธีการตัดแบบใช้มีดแบบโบราณด้วยอ่ะ
เนี่ย
มาเปิด
กาวทาบาง
ทาบางๆแล้วย้ำแล้วนะทาบางๆ
อุ้ย
ของคุณพ่อสวยมาก
อ้าว
ของหนูอะ
อะไรมันไม่สวย
เรียบค่ะ
แป๊บนึงมันก็เหมือนกันค่ะพออีกฝั่งหนึ่งมันก็เหมือนกันค่ะแต่กาวหนูเยอะไปแค่นั้นแหละ คุณลุงแป๊บนึง
ไปแล้วขึ้น
เสร็จออกมาเรียบร้อยคือจะเป็นอย่างนี้จะเป็นในนี้ของคุณลุงนี่คือใส่เชือก
แล้วเราก็ตัดใช่ไหมพ่อ
อ้าวพ่อตัดให้ภูมิหมดเลยเหรอทำไมพ่อไม่เห็นช่วยหนูตัดเลยอ่ะแล้วไม่ทำไม
ก็บอกจะตัดเอง
นะ
พอแล้วพ่อให้ภูมิติดกาวเองอันนี้อะไร
พาราใช่ไหม
พารา
ไม่ใช่อันนี้คือ ที่จะเอาไปติดนี่ติดดาวแบบนี้นี่
ต่อไปเราต้องแปะดอกไม้ที่ว่าว
อันนี้มันนี่เลย
ปึ้ง
อ้าวเป็นสีขาวพ่อ
เฮ้ย
อ้าว
ข้างใช่ไหม
นี่ไปด้วยนะโชว์ก่อนนี่มันมีแบบขาวๆอยู่กันสองข้าง
นะ
บอลเปิร์เป็นสีขาวแล้วตอนแรกโวยพ่อเลยอ๋อนี่โวยไม่แต่
ลองดิลองดิ
มาเดี๋ยวหนูลองอันนี้นี่มาลองดูบ้าง
ลองดูบ้างสวยไม่สวย
1 2 3 เฮ้ยเอาเป็นสีแดงพ่อ แน่ของเจนนี่กับภูมิเสร็จแล้ว เย้มาเดี๋ยวเรารอผูกเชือกให้คุณลุงมาสอนหรือเฟิร์นมาสอนพี่ไหม
หรือเฟิร์นจะขึ้นมาสอน
เฟิร์นมาสอนพี่หน่อยมาเร็วมาเร็วครูเฟิร์นมาเร็วครูเฟิร์นอยากคุยกับครูเฟิร์น
เร็วๆเดี๋ยวถ้าเรียกอีกสัก2-3 ครั้งจะไม่ใช่ครูแล้วนะ
เป็นน้องเฟิร์นเฟิร์นขอเสียงตบมือให้ครูเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิ ร์น เจ้าไหน อ่ะ
สี่อันเหรอสี่ร่องเหรอ
สองลูก
สองรูคือตรงไหนกับตรงไหน
แล้วทำท่าอย่างนี้ทำไม
ไม่ดี
อ๋อเจาะเฉียงกันอย่างนี้เหรอ
คุณครู หนูขอโทษค่ะคุณครูขาคุณครูอย่าเพิ่งวินหนู นี่คุณลุง อย่างนี้แล้วยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วเราก็ไปเอาเชือกกันยาวๆอะมาต่อยแล้วก็ใส่ห่างนี่
นี่เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ น่ารักไหมของเจนนี่ของภูมิอยู่ไหนนี่ เราแค่ไปหาเชือกยาวๆอ่ะมาผูกตรงที่คล้องตรงนี้
ใส่ห่าง
ใส่หางตรงไหนฮะตรงนี้เหรอเราก็คือเราต้องทำหางเพิ่มใช่ไหมอันนี้ได้เดี๋ยวเราไปเติมหางเอานี่
<laughs> ไม่มีหาง
อ๋อไม่มีหางมันก็เลยนี่เหรอตัวมันเล็กด้วยล่ะไม่มีหางด้วยล่ะสายมันสั้นด้วยล่ะจบไหนพี่ไปดิ ได้ไหมได้ไหม ภูมิ กลับเหอะปะ พอละปะ อย่างงี้ ประมาณนี้น่ารักน่ารัก เมียวเมียวเมียวงาวเมียวเมียวเมียวงาว
เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงด้วยส้นตีน
ต้นตีน <laughs> พูดถึงเพลงแมวอ่ะยุคเราก็ต้องด้วยรักและปลาทูป่ะเมียวเมียวเมียว
เรื่องรักและประตูของพี่มอสปะ
แต่เด็กยุคนี้มันมีเพลงแมวใหม่ป่ะ
ใครเป็นเด็กยุคนี้ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเพลงแมวยุคนี้
ถ้าพูดถึงแมวอ่ะจะร้องเพลงอะไรถ้าแก่สุดก็จะเป็นนูมาลีมีลูกเมียวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวแต่เนี้ย
เราไม่เอาทำนองเลยไม่เอาคีย์ไม่เอาอะไรเลย
50,000มั้ง ตอนนี้อยู่ที่บ้านแมวไทยที่อัมพวาก่อนกลับคือว่าแวะมาได้ที่นี่มีแมวให้เล่นน่ารักน่ารักกันแล้วก็
ใช่ แล้วนี่ก็คือหนึ่งในทาสแมว
แต่ที่เนี่ยเขาเป็นแมวไทยไงศูนย์แมวไทยแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
ใช่ ในคาเฟ่ก็มีแมวให้เล่นด้วยก็เดี๋ยวไปดูว่าจะได้เจอน้องๆพันธุ์ไหนบ้าง
ถูก ใช่ แล้วเขาบอกว่าแมวที่นี่มันเกี่ยวกับความเชื่อด้วยเฮ้ย
เอ้ยมีภูมิมีมูอีกแล้ว
มีมูมีมูไปเขาจะดูกัน
ป่ะ
นี่ตอนนี้เข้ามาถึงปุ๊บงงเลยอ่ะมันมีแมว
เจอป้ายปุ๊บแมวมงคล13ชนิด
มันมี
อ๋อเขาบอกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว
แมวแซมสเวตละอ๋อ
สเวต สเวตเฉยๆป่ะ
สเวตรู้จักแต่แซมสมิธอ่ะ
ไม่แซมยุรนันท์
โอ้โห แมวเก้าแต้ม
อุ้ยเล่นป๊อกเด้งด้วยไม่ได้ละ
แมวนินจักนินรัตแมวปัดเสวตเหรอแมว
ปัดตลอด
ปัดตลอดอ่ะ
ก็คือชวนไปไหนไม่ได้เลยนะ
เพราะว่า
ปัดตลอดค่ะ
ปัดตลอดแล้วก็จะมีพวกแมวที่อยู่ในกรงต่างๆนี่แมวสุภาลักษณ์เราไม่ควรไปแตะน้องเนาะ
อย่าเพิ่งกวนดีกว่าอยู่อันนี้แมวสีสว่าง
นี่สีสว่างสีสว่างมันคือเป็นแมวที่แบบคู่บ้านไทยมาตั้งแต่เมื่อก่อนเลยอ่ะ
แมวโกนจ้า
ฮะแมวกวนจาคืออะไรอ่ะ
วันนี้โกนจ้า
โกน อ๋อเหรอไม่
ไม่มีขนแล้วจ้า
โกนมาแล้วจ้าแมว
โกนจ้าอันนี้จะเป็นโซนที่เขาบอกว่าอนุบาลแบบว่าป่วยแมวป่วยก็เอามาเลี้ยงน่าถ้าเกิดตัวขาวๆแล้วเป็นหน้าดำๆอ่ะน่าจะเป็นวิเชียรมาศ
อนุบาล วิเชียรมาศมันแมวใช่ปะแต่ถ้าวิเชียรบุรีอ่ะ
แมว ไก่ย่าง
ไก่ย่าง หิวเลยจ้ะอุ้ยน้องแมวน่ารักมากเหมือนค้างคาวปะตัวเล็กเคยเห็นไหม
อ๋อ เคย
อุ้ยดูดิ
อุ้ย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 
อยากไปอยู่ด้วยปะเนี่ยอันนี้คือพันธุ์อะไรนะคะ
หาย
ไม่ใช่สุภลักษณ์เหรอเพราะ
อันนี้สุภลักษณ์ปกติถ้าเกิดมีคนจะมาขอพาน้องไปอยู่ด้วยเนี่ย
จองไว้แล้วก็รอคิวคือ
แล้วสินสอดน้องนี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าอยู่อย่างเงี้ย 10,000
7 ล้าน นี่อันนี้หมายถึงตัวละ10,000เหรอฮะ
ที่เชียงใหม่ก็จะอยู่ประมาณ8,000
อ๋อแต่สุภลักษณ์คือแพงกว่า
ถามว่านี่
แสดงว่าตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
ยังไม่มี
ไม่มีเหรออุ้ยไปขอ
เอาแล้วเอาแล้วแต่รอน้องโตกว่านี้นะค่อยเอาไปแต่บอกทุกคนเลยนะที่กำลังดูคลิปอยู่แล้วแบบอยากได้น้องไปอยากพาน้องไปดูแลหนึ่งจากหนึ่งนอกจากต้องจองแล้วเนี่ยสำคัญสุดเลย
เน่ ต้อง
ต้องรักจริงๆและอยากเลี้ยงเขาจริงๆนะถึงจะมาขอเขาไปถ้าแบบอยากแค่มีเดี๋ยวดีเดี๋ยวด่าวเนี่ยไม่เอา
ใช่ อยากแค่เหมือนอยากแค่แบบเห็นมันน่ารักแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้
สงสัยไหมทำไมเอาแมวดำไปนั่งแมวถ้าเป็นแมวไทยเนี่ยแมวไทยเขาบอกว่าแมวโคจารเนี่ยตามสมุดข่อยที่บันทึกเขาบอกว่าให้เรื่องทรัพย์สมบัติและบารมี
อ่า
เจ้าพ่อเลยชอบเอาแมวดำไปตั้ง
อ๋อ
อ่า
เหมือนคนเอาแมวกวักไปตั้ง
อ่า
อันนั้นกวักเงินกวักทองอันนี้กวักเรื่องบารมี
ผมเอาโดเรมอนไปตั้งไม่เห็นมีอะไรเข้ามาเลยครับ
ก็เลยปัญญาอ่อนเลยแบบนี้ปัญญาอ่อนไปเลย
คอปเตอร์ไม่ไผ่
เขาเจอไม่ไหว
เนี่ย
อ่ะหนูอยากอุ้มนะว่าหนูเห็นอยู่อยากอุ้มมีที่นี่มีโซนให้อุ้ม
ใช่ที่นี่มี
เล่นกับน้องแมวต่างๆนะ
ถ้ายังไม่พร้อมจะเลี้ยงจริงๆมาคาเฟ่เขาแล้วก็มาเล่นกับน้องๆเขาก็ได้แต่ว่าอย่าเล่นรุนแรงนะ
ถูกต้อง มา คิดถึงบูดูภูเต่าเฉาก๊วย
เฮ้ย
ซึ่งเฉาก๊วยอ่ะเป็นตัวสีดำถ้าเราจะมาพูดเกร็ดความรู้เกี่ยวกับแมวเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วแมวสีดำอ่ะคือให้โชค
ก็มาของกับแมวกวนจ้าหรืออีกชื่อหนึ่งคือดำปลอดเขาบอกว่าจะมีสีดำตลอดทั้งตัวลักษณะท่าทางการเดินเหมือนสิงโต
ก็จะมีสีดำตลอดทั้งตัวแล้วก็ เป็นเดินข้อเท้าเหมือนสิงโตซึ่งใครเลี้ยงเอาไว้ก็จะ
ใช่ มีบารมีร่ำรวยเงินทอง
มี มีร่ำรวยสมบัติอะไรอย่างนี้อย่างที่คุณพี่บอกไปว่า
ใช่ซึ่งคุณพี่เสริมขึ้นมาว่าในหนังอะในหนังที่แบบ
ในหนังเจ้าพ่อมาเฟียเนาะที่เห็นว่าแบบเขาเลี้ยงแมวดำไว้อะไรอย่างเงี้ย
เอาแมวดำมานั่งอยู่บนเก้าอี้เอาแมวดำมาตั้งไว้แบบชูคอ
เขาไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อให้กระโดดข้ามศพหรือข้ามโลงศพอะไรนะแต่ว่าเขาเลี้ยงเพื่อเสริมบารมีอย่างเงี้ยอันนี้คือเอ้ยแล้วก็อีกหนึ่งนะคะคือ
ลงศพ มาต่อที่ตัวนี้อยู่ใกล้ๆพอดี
อันนี้คือ่ค่ะ
นี น้องวิเชียรมาก วิเชียรมาศหลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นแมวที่ชื่อดังของไทยเลี้ยงไว้เพื่อโชคลาภเหมือนกัน
ถูกต้องต่อมาคือสีสวาดสวยมากเลยอ่ะสีสวาดหรือแมวโคราชนะคะเป็นแมวที่ถ้าใครแบบเป็นคนยุคก่อนอ่ะก็จะคุ้นตากันเพราะว่าเป็นแมวที่ใช้ในการแห่นางแมวขอฝน
ใช่
เขาเชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชเขาก็เลยเรียกว่าแมวโคราชนั่นเองเนี่ยเห็นไหมแมวสีดำจริงอ่ะหลายพันอ่ะแต่ที่บอกอ่ะมันเป็นแมวที่แบบเชื่อว่าให้โชคอ่ะตอนนี้อ่ะเฉาก๊วยอ่ะไอโด่งก็เลยเอาไปเลี้ยงคือตอนแรกอ่ะเฉาก๊วยเป็นลาหมอก็เลยว่าให้แยกเลี้ยงก็เลยเอาน้องให้น้องชายเอาไปเลี้ยงก็เริ่มเงียบหายไปแล้วก็มีทักมาบอกว่าซื้อห้องน้ำแมวให้หน่อยแล้วก็
จริงจังแล้วนะเริ่มจริงจังแล้วนะ
เอ๊ะพอมาเจอความเชื่อปุ๊บแมวดำให้โชคลาภนำโชคลาภมาเผลอๆถ้าเป็นแมวโกนจานเนี่ยก็
ไม่คืนแล้วนะ
ไม่คืนเลยนะ
แล้วบล็อกไลน์แล้วบล็อกเบอร์แล้วนะ
บล็อกแล้วนะงงอ่ะนี่อันนี้แมวอะไรคะอันนี้คือแมวที่แห่นางแมวกันนะคะนี่จริงสีสวยมาก นี่น้องน่ารักจัง
ไอ้ดำปลอดแล้วเราจะลืมขาวปลอดได้ยังไงล่ะแต่ว่าขาวปลอดมันชื่อเต็มๆว่าขาวมณี
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้มีความเชื่อนะว่าเลี้ยงไว้เพื่อความ
ใช่
รวยหรือ
เขาบอกว่าเป็นแมวตัวแบบตัวที่เขาบอกว่าเชื่องมีความเชื่องมากมีตาสีฟ้าสีเหลืองหรือว่าบางตัวอาจจะมีสองสี
สองสีในตัวเดียว
ในตัวเดียวคู่เต่าอ่ะก็ตัวขาวแล้วก็ตาฟ้าข้างหนึ่งแล้วก็เหลืองข้างหนึ่งอ่ะ
หรืออาจจะมีขาวมณีปนอยู่
หรือย้อมแมวฉันวะจริงๆเป็นขาวมณีแล้วมาบอกว่าเป็นสกอตติชหรือเปล่า
หรอไปต่อขนเหรอ hairpiece เหรอที่เห็นขนยาวคือ hairpiece
เล่งเหรอใช้ไลโอปะเนี่ย
ก่อนส่งมาให้เลี้ยงเหรอ นี่แล้วก็ด้านหน้าบ้านอนุรักษ์แมวไทย ก็มีคาเฟ่ด้วยไอ้อัมพวามันไม่ได้จะต้องไปแต่ตลาดน้ำนะทุกคนทำเป็นเล่นไปใครจะคิดว่าแบบว่าอัมพวาก็ต้องไปตลาดน้ำปะนี่ไปมาตั้ง3ที่บ้านอะไรนะผลไม้
กลับชาติ
ไปทำว่าวที่บ้านคุณพ่อ
แล้ว
ก็มาบ้านอนุรักษ์แมวไทย
ด้านอนุรักษ์แมวไทยคือวันนี้เทปนี้คือเน้นความเป็นไทยภูมิปัญญาแล้วกันเนาะ
สุด
คือตอนแรกแบบเอ้ยมันมีบ้านแมวก็เลยแวะมาหน่อยเพราะแบบพอเลี้ยงแมวปุ๊บอะมันก็เลยแบบพอมันแบบมันก็เลยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแมวแบบเยอะๆอะมันแบบมันมีความเอ้ยอยากมาดูแมวอะ
นี่ไม่ได้เป็นทาสแมวนะนี่เลี้ยงแต่ปลา
ปลาที่เลี้ยงตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วปลาก็คือที่เลี้ยงก็คือปลาที่ได้จากไอ้นี้ไปด้วย
จากงานวัด
ช้อนงานวัดเทป
ใช่
ที่สิบลาย
ก็ยังอยู่นะปลาที่ช้อนจากงานวัดไปก็ยังอยู่
แล้วตัวไหนป่วนที่สุด
ตัวหนูค่ะ มันไล่ตอดชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเลิกไล่ตอดละ
เพราะว่าอะไร
พอจับขึ้นมาแล้วเฉยๆไม่งั้นน่ะแยกนะขังเดียวไปเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับมีภูมิใน EP หน้านะจ๊ะจะไปมีอะไรที่ไหนอย่างไรรอติดตามทางช่อง YouTube Jennie Panhan แล้วก็ Facebook Jennie Panhan นะจ๊ะ
ทุกวันพุธเว้นพุธนะคะ
เวลา 2 ทุ่มนะจ๊ะ
ถูกต้องกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดดูนะจ๊ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย ส้มโออร่อยอ่ะ
มีน้ำมันหอมระเหย
อะไรชิมไม่ใช่สะใจจะซื้อก็ซื้อ ไม่ว่า
ชิมไม่สะใจเลย
อย่าให้กินไงว่าอร่อย
ชิมไม่สะใจไปเลย
เฟิร์นถ่ายรูปสวยปะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วยนะ
เดินมา
อยากหันกล้องไปจับเฟิร์นมากแต่อยู่ไกลมากเฟิร์นเนี่ยมีฝรั่งมา5 คน
5 ทีถึงเร็วมีเวลาให้นอนอีก5 ทีรีบก่อนไหม
เดี๋ยวจะนอนอีกก็
โอ้ยเธอบอกโอ้โห น้อยเกิน
อดแล้วเฟิร์นโหอยากจับหน้าเฟิร์นจังเลยว่ะเฟิร์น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 ทักทายกล้องหน่อยเร็ว เฟิร์นไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันนะ
ตอนแรกบ๊ายบายไง
ตอนแรกบ๊ายบายยังไงเฟิร์น เจอกันนะ
บาย
<laughs>